Good morning วันนี้คุณพ่อกำลังจะพาเราเข้าลอนดอนกันค่ะ
Hello, morning, morning.
ใช่ไหมคะคุณพ่อ อุ้ยขนนกค่ะ คุณแม่ไม่ค่อยชอบขนนกเท่าไหร่ คุณพ่อคะวันนี้เราจะไปไหนกันคะ
เราจะไป Ealing กันครับ
Ealing นะคะ ก็คือเป็นเอ่อห่างจากบ้านเราสักกี่สถานีนะห้าหกสถานีไหม
ก็ ไม่ประมาณแปดแปดสถานี
ไกลกว่านั้นแปดสถานีเราจะนั่งรถไฟไปนะคะ ตาดา โอเคปะ เมียเตรียมตัวพร้อมมาก กระเป๋าเป้ หูฟัง ไม่ใช่หูฟัง earmuff อากาศหนาว ขอ scarf ของแม่ผ้าพันคอไปด้วยค่ะ ทั้งที่วันนี้อากาศไม่ได้หนาวเท่าไหร่ พลาดรถไฟค่ะ
It's on to Piccadilly. That's on the
จูจู ตอนนี้เราอยู่บน Piccadilly Line นะคะ อันนี้คือสถานีที่เราจะไปก็คือ Ealing Common ค่ะ
That you read
พ่อลูกกำลังเล่น crossword กันอยู่
right.
But it says draw
แม่เป็นช่างภาพได้ <laughs> Ealing Common นะคะ นี่นะคะ วันนี้เราจะมาลองกินกาแฟร้านนี้ค่ะ มุกกี้คาเฟ่มุกกี้คาเฟ่แอนด์บาร์ลองดูกันปะ
Yeah.
โอเค ลอง
Yeah.
อันนี้นะคะเป็นเมนูอาหารที่เขาพูดถึงค่ะ เป็นอาหารยูโกสลาเวียนะคะ อันนี้ก็กำลังคุยกับพนักงาน อยู่แล้วอาหารสัญชาติอะไรอย่างนี้ น่าสนใจมากค่ะ อาหารดูน่าสนใจมาก ด้วย หมูทั้งตัวเลย
ไม่เหมือนกล้วยแต่มันเป็นกล้วย
มันไม่เหมือน มันมีกลิ่นกล้วย
กล้วย flavor.
อ่า อันนี้นะคะ คือ
ชอบกล้วย
เจ้าของร้านเขาให้เมยาค่ะ อร่อยไหม แล้วเขาก็ยังเอา milk มาให้เมยาอีกเป็น special treat ค่ะโอ้
Without noise, then I'll
ต่อไปเราจะไป ดูของแห้งในร้าน Korea Korean shop แล้วก็ Japanese shop กันนะคะ นี่นะคะเป็นร้าน ญี่ปุ่นค่ะ เป็น grocery ของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้อันนี้ดูอันนี้มี sweet potato ด้วย กิโลละ สามจุดห้า เป็น import มาจากญี่ปุ่นค่ะ ร้านนี้
อ๋อ
อืม นี่ organic pumpkin ค่ะคุณ
อืมไม่
น่าสนใจไหมแต่ว่าอันนี้มันน่าจะไม่ใช่สีม่วง มันน่าจะเป็นแค่สีสีเหลืองธรรมดา มูลี่นะคะ เป็น radish นะคะ อันนี้ก็คือร้านนี้จะแพงกว่าที่อื่นมาก ๆ เพราะว่าทุกอย่างจะ import มาจากญี่ปุ่นหมดเลย ส่วนใหญ่แล้วนะ นี่ direct from Japan เห็นไหมคะมิซูน่าหรือว่า direct from Japan มูลี่อ๋อ อันนี้ในถ้าจากญี่ปุ่นนี่คือโลละสิบ แต่ถ้าจากที่นี่ธรรมดาก็คือโลละสองหรือสามปอนด์เออ
อันนี้น่าจะมาจากสเปน
จีนออสเปนอย่ามาดูกันนี่ อันนี้คือที่พี่มิยาชอบกินนี่ อันนี้จำได้ปะ
จำได้หนูชอบอันนั้น
นี่มี grilled salmon ด้วย
มากเลย
อันนี้ หนูชอบกินอันนั้นอันนี้ มีซอสทุกสิ่งอย่างค่ะ แต่ประเด็นคือเราไม่ค่อยรู้หรอกว่าซอสแต่ละอย่างของญี่ปุ่นใช้ทำอะไร อันนี้ก็เป็นขายร้านขายพวกของซูชิของสดของที่นี่นะคะ มีทุกอย่างค่ะ กลิ่นปลาคือแรงมากจริงๆ แต่ว่า อร่อยอยู่ ดูอร่อย ว้าว มีหอยอันนี้ด้วยอ่ะ ไม่ค่อยเห็นเนี่ย ปลาพวกนี้น่าจะนำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆนะคะ เพราะดูราคา คือแทบจะสองเท่าเลยเนาะสองเท่าของราคา
เขาเตรียมเป็นมิโซะ
ที่ปกติเราซื้อ ได้มาหนึ่งขวดค่ะ อันนี้นะคะต่อด้วย Korean Grocery ค่ะ เพราะว่าคุณแมทธิวจะมาซื้อพริกเกาหลีเพื่อที่จะเอาไปทำกิมจิ บ้านเราทำกิมจิกินเองนะคะ เดี๋ยววันหลังทำคลิปวิดีโอคุณแมทธิวทำกิมจิ เออทำกินเองค่ะทำทุกสัปดาห์ เดี๋ยวลองดูซิว่าพริกเกาหลีอยู่ไหน นั่นอันนี้ hot pepper ราคากระป๋องละห้าปอนด์แต่ว่ากินได้เป็นปี นี่นะคะ เป็นมาม่าเกาหลี เราหยิบนี่ซัมยาง จาจังเมียนค่ะ อยากลองกินป้าพี่เมียไปดูซิ แล้วก็ร้านนี้นะคะ มีอาหารสดขายด้วย ถ้าสมมติว่าเราจะกิน ราคาย่อมเยา แต่พอชั่นอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่ อ่ะ ขอสองอันนี้ด้วยค่ะ คุณแมทธิว
อืม
โสมเกาหลีที่นี่ก็มีขายนะคะ แต่ไม่รู้ว่ากินยังไง Korean Ginseng Root Drink ขวดละ ขวดละ สามจุดสองห้า สิบ ขวด ยี่สิบห้า ปอนด์ค่ะ ส่วนในนี้นะคะก็จะมีพวกของเนื้อคาลบี้ มีบูโกกิ beef ค่ะ อันนี้เป็นคาลบี้นะคะ ก็โลละ ยี่สิบ ปอนด์ โลละพันกว่าบาท พูดง่ายๆ อันนี้เขาบอกว่ากำลังดังอยู่เหรอ Potato corn dogs เนี่ย ยังไม่เคยกินเลย สนามหญ้าตรงนี้นะคะ เราเรียกว่า Ealing Common ค่ะ ตอนช่วงซัมเมอร์ของทุกปี จะมีงาน Thai Festival จัดที่นี่ ซึ่งปีที่แล้วเราก็มานะ แล้วมันก็ร้อนมาก จนกระทั่งไม่มีความสุขอะ่ะ ไม่ไม่คุ้มค่าเข้าบอกเลยเพราะว่า เราไม่สามารถยืนอยู่กิจกรรมอะไรใด ๆ ได้ รีบซื้ออาหารแล้วก็กินแล้วก็กลับ ปีนี้อาจจะเอาใหม่เดี๋ยวลองดูก่อนว่าจะได้มีโอกาสมาหรือเปล่า คุณแมทธิวนะคะกำลังดูเมนูของร้านอาหารไทยอยู่ค่ะ มันจะมีร้านอาหารไทยอยู่ที่ Ealing ชื่อโรซาไทยนะคะ เราจะมาดูเมนูกันวันนี้ อันนี้ก็คือเป็น Ealing Broadway นะคะ Come on อันนี้เป็นร้านขนมเค้กของญี่ปุ่นนะคะ ใช่ มันเป็นงานศิลปะเราซื้อ artwork ด้วยเราไม่ได้ซื้อแค่ตัวขนมเค้ก เพราะว่าฉะนั้นราคามันก็จะรุนแรงนิดนึงค่ะ ชิ้นละเจ็ดแปดปอนด์ แต่มันน่ากินจริงๆนะ น่าจะอร่อย ขนมร้านนี้นะคะ อันนี้เป็นร้านของ European country นะคะ ก็คือพวกของเช็กโกสโลเวเกียอะไรพวกนั้นโครเอเชีย เอ่อกรีซนะคะ แล้วก็ขนมร้านนี้คือแปลกมาก คือเขาขายเป็นหน่วยกิโลค่ะ อย่างเช่นเค้กชิ้นนี้ก็คืออาจจะต้องเอาไปชั่ง สิบหกจุดเก้า ปอนด์ต่อกิโลค่ะ ไปดูกัน
Smoked mackerel.
อืม มี smoked mackerel ไม่แพงนะ
ไม่ครับ
เออ อันนี้เป็นพวกชีสเหรอ พวกอะไรเนี่ย อันเนี้ย
ใช่ใช่
อืม โอ้ดูดิ อันนั้นพวกของแบบ processed food แฮมต่างๆ อาหารกลางวันวันนี้นะคะ เราเข้ามาในร้านอาหารญี่ปุ่นอีกแล้วค่ะ เป็นร้านราเมน แล้วก็อันนี้คือเมนู เมยาบอกว่าเมยาจะกิน chicken เบนโตะ ส่วนราเมน เราเข้าร้านราเมนแล้วควรจะกินราเมนนะ
เออยังไม่แน่ใจ
เอาคุณพ่อยังไม่แน่ใจ พี่เมียเอาอะไรอ่านอ่านเมนูของตัวเองเมีย
ราเมงไก่หรือถั่ว
เมียเอาอันไหน เมนูไหน
K O
คิด
Bento.
โอคิดโอซามะเมนโตะโอ้ยอ่านออกด้วยนะคะโอโอโกซามะเมนโตะค่ะ เมียจะเอาตัว
นี่
chicken เนาะนี่ค่ะ อันนี้เป็น bento box ของเมยา น่ากินมาก ๆ เลยนี่ดูดิ คือใหญ่มากนะเนี่ย อันนี้เป็น cucumber มาแย้วมาแย้วอันนี้คืออะไรคะ อันนี้เป็น chicken broth
ไข่ไข่ดี
ไก่ดีมากอะแบบ
ไข่ไข่
ไข่ก็ดี อันนี้เป็นทงคัตสึของคุณแม่นะคะ แล้วก็อันนั้นเป็น chicken chili ของคุณพ่อค่ะ น่ากินมาก อันนี้ของพี่เมย์
เนี่ย
เอากินเลยค่ะลูก ไก่เมย์น่ากินมาก เอาจริงปะ อันนี้คือสถานี North Ealing นะคะ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านจากสถานีนี้ เมยาแต่งตัวเหมือนซัมเมอร์เลยลูก ร้อนเหรอคะ ระหว่างรอรถไฟกลับบ้านค่ะ
Ta-da!
โอ้โห
Pink hands.
อ่าใส่ปากก่อนที่มันจะร่วงหก ชอบสีไหนมากกว่ากัน รสไหน สตรอเบอรี่หรือช็อกโกแลต อ้าว รถไฟมาแล้วค่ะ
Oxbury.